ทหารเขมรสวนกองทัพเรื่องห้ามเล่นโซเชียล ตอนนี้ก็ยังโพสต์ไม่หยุดหารายได้จาก Facebook อยู่นั่นแหละ ผมรักชาตินะแต่ปากท้องก็สำคัญเหมือนกัน กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วนะ อ่านข่าวสำเนียงพี่ขแมร์อะ ก็จากการปะทะต่อเนื่องในพื้นที่ภูผาเหล็กพลานหิน 8 ก้อนจังหวัดศรีสะเกษนะคะ แล้วก็ต่อมาในช่วงเช้ามืดของวันนี้ ได้มีการปะทะในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ทหารกัมพูชานะคะได้ทำการยิงด้วยอาวุธปืนเหล็ก และก็อาวุธวิถีโค้ง ตั้งแต่เวลาประมาณตี 5จนถึงปัจจุบัน ซึ่งฝ่ายไทยก็ได้มีการตอบโต้ไปตามกฎเช่นกัน ในขณะที่โลกออนไลน์นะคะ ได้มีการแชร์คลิปของทหารกัมพูชารายหนึ่งค่ะที่บ้านอีแตะ ประจำแนวรบพระวิหารค่ะ พี่แกเนี่ยได้โพสต์รูปเซลฟี่ แต่เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของเขมรนะ กองทัพประเทศตัวเองเนี่ยเขาสั่งห้ามเผยแพร่ข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย โดยทหารเขมรที่เป็นประเด็นรายนี้นะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความไว้ด้วยนะคะ บอกว่ากองทัพก็เรียกร้องพวกเราไม่ให้ถ่ายคลิปอาวุธเรียวการสู้รบและการย้ายอาวุธ พวกคุณรู้บ้างไหมว่าทหารแนวหน้าต้องกินต้องใช้ ชาติก็รักแต่ว่าเงินก็สำคัญกว่า ครีเอเตอร์มือใหม่สร้างรายได้จาก Facebook อะไรประมาณนี้นะคะ Facebook Fanpage คัดข่าวเนี่ยเขาก็ได้บอกอยู่นะคะว่า เหตุผลที่ทหารกัมพูชาแชร์คลิปนะคะ ถึงแม้ว่าจะถูกห้าม เพราะว่านี่คือรายได้ของพวกเขา อันนี้พูดจริงเนื่องจากพวกเขาเนี่ยได้เงินเดือนไม่มากนัก ไม่มากนักนะไม่มากนัก ดังนั้นนะคะ คลิปพวกนี้ที่มียอดคนดูคนแชร์กดไลค์เยอะจึงสร้างรายได้ให้กับพวกเขา ดังนั้นถึงแม้ว่าการถูกห้าม เขาก็ยังจะแชร์แล้วก็มีการตอบโต้กลับไปว่านี่เป็นรายได้นะ ก็เข้าใจนะคะว่ารายได้ของเขมรก็คือน้อยมาก ถ้าแบบเทียบกับเป็นเงินไทยนี่คือแบบน้อยแบบน้อยเลยเงินไทยดูเป็นเงินแพงไปเลยอะอย่างกับเงินดอลลาร์คุณแม่ แต่ถ้าเกิดเป็นเงินเขมรแล้วก็คือ ก็สงสารเขาอยู่เหมือนกันนั่นแหละ น้อยน้อยน้อยจริง สู้ๆนะคะ